พวกสิ่งที่ว่ามันแตกมั่งมันร้าวมั่งมันอะไรมั่งหล่นก็ระวังระวังนั้นด้วย
อืม อ๋อนี่ใช่ไหมตายาย
พี่ก็เดินอ้อมได้ครับมันจะเป็นอ้อมโรงงานเลย
อ๋อ
ที่เนี่ยเมื่อก่อนนะ6 โมงเขาก็ไม่กล้าอันนั้นกันละเขาจะอยู่แต่นู่น
6 โมงไม่มีใครกล้าเข้าเลยเหรอคะ
6 โมงเขาไม่กล้าเดินเขาไม่กล้าทำอะไร
อ๋อนี่เดี๋ยวมาไหว้ตายายก่อนบอกเล่า
แต่ผมเนี่ยประจำกลางคืนผมจะเดินเล่น
อ๋อแล้วเข้าเดินเข้าทางนี้
ทางนู้นก็ได้ครับอ้อม
อ๋อเดี๋ยวมาเดินทางนี้ดีกว่า
มันจะเป็นสี่เหลี่ยมพี่
อืม
จะเป็นสี่เหลี่ยมอ้อมโรงงานแล้วก็จะเป็นห้องครัวด้านหลังสุดนู้นเลย
อืม
แต่ตรงนู้นมันจะติดกับบ้านแล้วก็อู่ซ่อมรถ
อืม
แล้วก็ด้านหลังนี้
อืม โอ้ใช้ได้ วังเวงมี
แต่ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมก็เพิ่งมารู้จากคนข้างบ้านข้าง
เขาบอกเขา
บ้านเขาอยู่เนี่ยครับติดกำแพงเลยเนี่ย เขาเป็นเจ้าของที่เขาก่อนเขาจะขายให้โรงงานเนี่ย
ทำไม เขาบอกว่าอะไรอะคะ
เขาบอกว่าอะไรนะ ที่ตรงเนี้ยมันเฮี้ยนอยู่เฮี้ยนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นที่ทางเกวียนหรืออะไรเนี่ย
เฮี้ยน อืมเอ้านี่อะไรอะคะ
สมัยเก่าเลยนะเขาบอก เป็นโกดังมัน
อ๋อ มันจะโกดังโอ้ใหญ่นี่
คือ
อืม
ไอผมอะกลัวอยู่ถ้าโดนทีแรกๆก็จะมีสั่นแป้วมั่งแต่ถ้านานเกินไปหรือเยอะเนี่ยผมบอกเลยว่าจากนั้นมันจะไม่ใช่ความกลัวแล้วมันจะเป็นแบบ
ได้ยิน คืออ๋อได้ยินเสียงเขาเรียกเหรอคะ
เคยครับเคยได้
เขาเรียกว่ายังไงอะ
ยินสองหูเลยเขาเรียกเป็นชื่อเราก็ขานรับกลับไปแล้วบอกให้เขาหยิบค้อนมาให้หน่อย
มันจะเกี่ยว
เราจะมาเอาปลั๊กไง ปลั๊กไฟไปใช้ที่นู่นเจ้าของนะ
มันจะเป็นไปได้ไหมว่าเราแว่วหรือมันคือสัมผัสจริงๆที่เรารู้สึก
อืม มันไม่ใช่สัมผัสเลยพี่มันได้ยินเป็นเสียงเลยแล้วทีนี้ผมก็ออกโผล่หน้ามาดูมันก็ไม่มีคนผมก็เลยรีบวิ่งออกมาตรงหน้าต่างที่มันเห็นช่องเพราะว่าระยะจากเนี่ยไปถึงกำแพงนู้นน่ะคนเนี่ยถ้าเขาเดินมาแกล้งเราเนี่ยมาเรียกเฉยๆแล้วก็เดินกลับไป
อืมมันเป็นไปไม่ได้
จากที่ผมวิ่งมาเนี่ยเป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้คืออันนี้ได้ยินได้เจอกับตัว
เพราะ ถูกเพราะว่าอย่างหนึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่ คือ ไม่เชื่ออะไร ถ้าไม่ได้เห็นกับตาผมบอกเลยว่าผมไม่อันนี้แต่ถ้าถามว่ามีไหม
อืม
มีมันมีอยู่แล้วครับ
อืม
เพราะว่ามันมีหลายคนที่ว่ามันก็มีสิ่งแปลกๆหลายอย่างเวลาที่
อืม อืม
ผมเนี่ยก็คือกลางคืนเหมือนกัน ถ้าผมเดินอย่างเงี้ยผมไม่เคยเจอเลยงูหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่พอรอพอคนหนึ่งเขามาเดินกลับกลายว่าเราอุตส่าห์บอกแล้วว่าไม่ต้องเดินออกมานะ เพราะว่าอันนั้นดูเหมือนกับผมก็ไม่รู้ว่าใจมันจะแปลไงแต่ฝันก่อนหน้านั้นคือหลับลงแล้วฝันเห็นงู
อืม
เลยสะดุ้ง ไปมาอีกคนหนึ่งโดนงูกัดอยู่ตรงต้นโพ
อืม อ้าวแล้วเป็นไรไหมคะ อ๋อโดนงูกัดเลย
ไม่ ทั้งที่ว่าผมวิ่งมานะกะจะบอกว่าไม่ต้องเดินผมเพิ่งผ่านในจุดนั้นเนี่ยมาไกลมาตัวเนี้ย
อืม อ๋อข้างนู้นเองขอถ่ายเถอะอ๋อ
มากับหมานะครับทั้งที่ว่างูมันน่าจะกัดเราไปแล้วไงถ้ามันมีทีแรกแต่มันไม่ฉกเราเรากัน
โอ้ โอ้ไปพอเอาแค่บรรยากาศอ๋อ แต่นี่กลางคืนก็ยังว่า
เมื่อก่อนผมก็ไม่เชื่อลองดีจนเข้าตัวก็
อ๋อเมื่อก่อนไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเลยถ้าไม่เห็นกับตาจะเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรเลย
ไม่เชื่อเลย อา
คือรู้ว่ามันมีแต่
รู้แต่เราไม่เคยเจอ
ถูกครับ
แล้วพอมาเจอกับตัวเอง
คือวับแวบๆนี่มีแต่ถ้าผมบอกมึงทะลึ่งทะลึ่งอะไร ก็จะหายไปเลยไม่กล้าไม่ค่อยอะไร
อืม อ๋อมีแค่โซนนี้ใช่ไหมคะมีอีกไหมหรือไม่มีแล้วหมดแล้วนะ
ครับ ใช่ด้านหลังก็มีแต่ว่ามันจะเป็นรกมากพี่ผมไม่กลัวอะไรผมกลัวงู
ฮะ ไม่มีอะไรด้านหลังมีอะไรมีอีกเหรอคะ
มีเป็นห้องครัวครับตรงนั้นจะเป็นครัว
อ๋อด้านหลังมีอีก ตลกอืม
ตรงนี้มันตึกมันน่าจะร้าวแล้วก็พังมาละ
อ๋อมันมีเป็นอะไรคะเป็นตึกเล็กๆหรือชั้นเดียว
ครับ น่าจะเป็นตึกแต่ว่ามันก็น่าจะทุบออกแล้ว
อ๋อ
มันไม่ได้ทุบหรอกครับมันผุตามกาลเวลาแล้วมันก็น่าจะพัง
อ๋อ
แต่ตรงนี้เห็นเขาบอกว่ามีไฟช็อต
ฮะตรงไหนคะ
คนงานที่โดนไฟช็อตมั่ง
ไม่ถึงในโรงเนี้ย หรือตรงไหน
น่าจะอยู่ตรงเนี้ยครับทางนู้นตรงเป็นป้อมรอพอมันจะมีหม้อแปลงอยู่ตรงนั้น
อุ๊ยเดี๋ยวหนูไปแต่ละที่นะบางครั้งอะเจอพวกเครื่องจักรอะอื้อฮือคือเขาเล่าเยอะแม้แต่ยามนะ ไหลตาย3โรงงานใหญ่ๆนะ3จุดเลย
แต่ผมว่าเคยก่อนหน้านั้นอยู่ไปเฝ้าโรงงานที่เป็นโรงงานมันระเบิดที่ชลบุรีครับ ที่ว่าโรงงานหล่อทองแดงอ่ะที่มันระเบิดออกแล้วคนตายเยอะ
อ๋อทาง อืมทางนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
อันนั้นน่ะผมเคยใช่ครับ
อ๋อทางนี้ไปอีก
นี่ห้องครัว
อ๋อเป็นห้องรก
อันนั้นน่ะผมได้ยินเลยคือมีคนเดินตามเพราะว่าชั้นสองจะไม่มีใครขึ้น
หนูขอเดินดูหน่อยได้ไหม
ที่นู่น ได้ครับ
เดี๋ยวดูนะ
อันนั้นน่ะได้ยินจริงๆกับแฟนเลยแหละคือ
คือได้ยินที่นี่จุดนี้เลย
ไม่ครับอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรตรงนี้
อ๋อเดี๋ยว
คือส่วนมากจะเป็นคน
อืม อืม
แต่ว่ากลางคืนเนี่ยจะส่วนมากเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเดินบ่อยเพราะว่าพวกเคียร์พวกอะไรมันเยอะมันจะปีนเข้า
อืม
จากด้านหลังมั่งหนีตำรวจมั่งอะไรมั่งเพราะว่าผมจะไม่ค่อยให้ใครเข้ามาง่าย
อ้าว มีก้อนอะไรผูกด้วยดูดิ อุ๊ยน่าขอหวย
ต้นสัก
อ้าวแล้วทำไมเขาผูกผ้าทำไมคะเกิดอะไรหรือเปล่า
ไม่ครับเขาก็ปลูกเหมือนเขาเล่น ต้นไม้เมื่อก่อนเจ้าของโรงงานเก่า
อืม เดี๋ยวหนูขอแป๊บนึงแพนก่อน เดี๋ยวๆสุดเลน นี่ โอเค อ๋อ ห้องครัว
ไปหมดแล้ว มีแค่นี้
อ๋อ
แต่เอาจริงๆมันก็มีลึกนะแต่ว่า
ฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอคะเนี่ย
ลึกเข้าไปนู่นมันจะเป็นคางหมูอ่ะพี่สี่เหลี่ยมคางหมูลงไป
อ้าวแล้วมันไปอย่างนี้มันเดินทางไหนคะหรือไม่เดินจากนู้นเข้าไปอีก
มันรกหมดแล้วครับทางนู้น
อ๋อคือข้างหลังก็มีอีกแต่รก
ใช่มันเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีคนเข้ามาแล้วก็แถบนี้เหมือนกัน
อ๋อ อืม โอเคค่ะ
มันก็จะมีบ่อผมก็ตอนแรกเห็นเขาบอกบ่อ
ข้างหลังมีบ่อข้างหลังมีบ่ออีกบ่ออะไรคะ
เนี่ยครับมันจะเดินตรงนี้นะแต่ว่า
อ๋อม
มันรกั
นรกแต่รกๆอันนั้นได้เดี๋ยวอันนั้นต้องให้เดี๋ยวทางเพจเขาก็จัดการเอง
รก
<chuckles>
ครับ
เนี่ยหนูเชื่อว่าวันนี้หนูไปเดินขึ้นยอดเขาขึ้นหารีสอร์ทร้าง จะ2-3 กิโลถ้าจะซุดแล้ววันเนี้ย จะกลับแล้ววันนี้
เมื่อก่อนตอนวัยรุ่นผมก็ เคยไปอยู่นะวัดอะไรไม่รู้แถว
อ่างทอง
ในสระลีเนี่ย
อืม
แต่อันนั้นนะเออใช่มันเป็นที่เหมือนวัดโบราณไม่ใช่โบราณมันเป็นที่ของสมัยเก่าแล้ววัดไปสร้างทับหรือเปล่านะ
อืม อืม อืม
แต่พวกเพื่อนมันจะเห็น แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยคือไม่เชื่อแม้กระทั่งของสักก็ไม่เชื่อเห็นเขาขึ้นกันขึ้นกันมันขึ้นยังไงวะ
อืม อืม แล้วจริงไหมไอ้ขึ้นของสักเนี่ย
ผมก็ไม่รู้แต่ตัวผมไม่เคยนี่เลยแต่มาโดนอาจารย์คนสุดท้ายที่อยู่เนี่ยครับน้องพบอาจารย์นันกับตอนนี้แกว่า
อืม
น่าจะอันนี้อย่างเดียวแหละ
อ
ไม่สักื
ม
แต่อันนั้นนะของน่าจะของจริงเพราะว่าตัวเรามันขยับเองแต่ก็แค่นั้นเนี่ย
อืม
คือขยับ เป็นรูปเป็นร่างแต่ไม่ได้ถึงกับแบบเหมือนเขาอะ
อ๋อ
คือผมมันถ้าไล่ไปไล่มาเขาบอกมันตกเสาห้า
โอเค
คือจิตมันแข็งดวงมันแข็งแต่ถ้าจะเอาจริงๆมันก็คนเรามันมีทั้งอ่อนทั้งแข็งอะพี่ถ้าไอ้
อืม ใช่ใช่
รู้ความรู้สึกพวกเนี้ย
ใช่โอ้
ครับ
น่าขอหวย
นี่ต้นโพ
เก่ามากเลยมั้งคะเนี่ยโอ้
ครับนานนานมากพี่
เดี๋ยว ฮะ
อันนี้มันขึ้นมาได้ยังไงวะ
อะไรคะ
เมื่อก่อนมันไม่มีเกลียว
เกลียวคือ
ผมพวกผมเนี่ยเอาผ้าสามสีนะพี่
อ๋อ
ตอนแรกเขามีของเขาอยู่แล้ว
อ้าวแล้วใครจุดธูปทำไมอะคะ
เมื่อก่อนนี้ไงครับนะเขาขอเขาบนมันก็ได้
โอ้นี่เผื่อขอหวยขอหวยอะถ่ายก่อน
นะครับเนี่ยเขาขอหวยถูก
ใช่โอเค
ที่เนี่ยก็ถูกไปแล้ว
เดี๋ยว หนึ่งจุดฮะ พี่ยังฮึเลย ฮึอะไรคะมีอะไรหรือเปล่า
ผมนึกว่าเอาอะไรมาเสียบไว้
อ๋อ อืม
เนี่ยจีวรเก่า
แสดงว่าเก่า ฮะ
จีวรเก่าหรืออะไรไม่รู้
จีวรเก่าคือของใครอะคะ
ของเขาอะครับขึ้นมาปกติมันไม่ได้มีเลยนะพี่กิ่งตรงเนี้ย
ฮะ
ตอนผมอยู่
อ๋อแสดงพี่ก็ไม่ได้เดินมานานว่างั้น
ใช่ผม
โอ้โบราณด้วยอืม
จากนี่ไปประมาณ
อืม
ตอนแรกผมอยู่ที่นี่ตั้งแต่เริ่มแรกเลย แล้วก็
อืม
ออกไปประมาณช่วงเกือบปีนึง
โอ
แล้วก็กลับมาอีก
้
เพราะที่ทางธนาคารเขาอยากได้กลับมาเหมือนเดิม
อืม อืม
ก็นะครับตรงป้อมรปภแต่ตรงนั้นมันรกเหมือนกันพี่
อ้าว มีป้อมด้วย
รกมาก
อ๋อป้อมอยู่ทางนี้ มันก็ใหญ่เนาะโอเค
ตรงเนี้ยที่ถ้าเอาอีกคนนึงเป็นรปภที่เขาเคยเนี่ย
ทำไมอะคะ
เหมือนเขามาแอบทำอะไรไม่ดี ก็เขาบอกเขาเห็นงูเผือกอยู่นี่
อยู่ตรงนี้จุดนี้จะเห็นคนเห็นงูเผือก
ใต้ไม้เลยครับใช่
ฮะโอ้
มันจะอยู่นะเป็นงูตัวสีขาวแต่ตอนแรกผมก็ไม่ได้เชื่อหรอกผมบอกอาการน่าจะลั่น
ใหญ่ไหมคะ
แต่ทีนี้ไปไปมาทางบ้านข้างหลังเนี่ย เพิ่งเล่าให้ฟังว่ามันเขาก็เคยเจอ
อ๋อจุดนี้นะ
เขาก็เคยเห็นใช่จะอยู่ใต้ไม้
อืมอุ้ยป้อมยามอื้อหือ มองไม่เห็นเลยอ๋ออยู่ข้างหน้านู่นโอเค
แต่ว่าผมก็เมื่อก่อนนี้ก็มานี่ประจำมาหาไม้ทำอะไรก็ไม่มีไม่เคยเจอแต่ผมไม่ค่อยจะเจออะไรหรอกมีแต่เขาจะเจอเหมือนกับห้องน้ำเหมือนกันครับที่เข้าอ่ะ
ไม่มี อืม มีอะไรอะคะ
ก็ไปล้างแล้วก็ใช้มันก็เขาเจองูเขียวตัวเท่าแขนผมก็ยังงงแต่ผมไม่เคยเจอ
อืม
คือไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ เราอ่ะเป็นคนที่แบบ
อืม
ไม่กลัวไม่อะไรแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่
เฮ้ยบ่อน้ำนี่มีใครเสียชีวิตไหม
ต้องบ่อหลังครับบ่อนี้ไม่มี
อ๋อบ่อหลังเสียชีวิตใช่ไหมจมน้ำเหรอคะ
ใช่ เห็นเขาว่าน่าจะ
หรือ
โดนไอตัวปั่นอะไรนี่เหรอ
โอ้
โดน
ไอตัวบำบัดน้ำป่ะโรงงานส่วนมากเขาจะมีตัวเขาเรียกอะไรแล้วมันดูดติดเข้าไปเหมือนบ่อบำบัดกุ้งไอสายพาน
สงสัย ครับ ใช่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 
ดูดอืม
ผมก็ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไฟช็อต
โอเค
ขานี่เขาบอกไฟช็อตไอคนหนึ่งบอกน่ากลัวอยู่เด็กวัยรุ่น
ไฟช็อต โอ้โหตายเยอะจัดสรุปเลยคือ
3-4 ศพอ่ะพี่ที่เนี่ยที่เราคนงานนะ
คนงานคือขั้นต่ำไหมเอางี้ดีกว่าเอาแค่ที่รู้3-4 ศพแล้วพอมันนานแล้วอะเราไม่รู้อะ
ใช่
โอเค
ก็นั่นนะแต่ที่ว่าเขาเล่ากันแต่เดิมๆทีเลยก็คือสถานที่มันน่าจะเป็นทางเทียนเก่าเลย
ทางเกวียนทางผีผ่านใช่ไหมคำว่าทางเกวียนทางผีผ่านผมอุ้ย
ถูกครับ มันเฮี้ยนมาก่อนน่าจะประมาณ
อันนั้นอะไรอ๋อทางน้ำ แล้วก็ต้นไม้อีก
มันก็เนี่ยครับประมาณ